สีหมูเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เนื้อหมูเอาไปล้างแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นนะครับ วันนี้ผมจะหั่นเป็นชิ้น ไม่เล็กมากครับ เดี๋ยวเราเอาไปทอด เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วค่อยเอามาเอามา มาหั่นอีกทีนึงครับ ก่อนจะเอาไปทาน เดี๋ยวผมจะ หมักด้วยน้ำปลานะครับ ก็หมูใช้ประมาณ สี่ขีดนะครับ น้ำปลาก็ประมาณสัก หนึ่งช้อนครึ่งครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ แต่ผมวันนี้ใช้พะพีตวงเอา เราจะ ให้หมูมันมีความหอมน้ำปลาแล้วก็มีความเค็มนิดๆนะครับ เพราะว่า ก่อนที่เราจะเอาไปทานเนี่ย เราจะมาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ ค่อยๆนวด ให้น้ำปลามันซึมเข้าไปในตัวเนื้อหมูเราเลยนะครับ ต่อไปก็ตามด้วย แป้งทอดกรอบ ใส่ให้ทั่วนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ชอบ ใส่แป้งเยอะหรือว่า ใส่แค่แบบพอดี ไปทอดมันก็ได้เหลืองสวยนะ แล้วก็จะกรอบ คลุกเคล้าให้ตัวแป้งทั่วหมูเลยครับ กลิ่นหอมน้ำปลามากเพื่อน ใช้ไฟปานกลางนะครับ ต่อไปก็ใส่ตัวน้ำมันไปเลยครับ วันนี้หมูใช้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดนิดนึงนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ตัวหมูไปเลยนะครับ ตัวหมูนี่ถ้าเกิดเพื่อนๆแช่เย็นไว้แล้วก็เอาออกมาหั่นเนี่ย รอให้มันหายเย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยทอดนะครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็น สีหมูเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ กลิ่นหอมน้ำปลามากเพื่อน และเมนูนี้ผมว่าถ้าเกิดเอาไปเทียบกับเราเจียวกากหมูนะครับ กากหมูน้ำมันกระเด็นมากกว่านี้ครับ แต่นี้ก็กระเด็นนะถือว่ากระเด็นแต่ว่ากระเด็นไม่มากนะครับ แต่กากเจียวกากหมูเราได้เอาน้ำมันไปไปใช้ต่อด้วยนะครับ แต่นี่นะคือน้ำมันเราก็ต้องทิ้งเลยหรือใช้ได้ต่ออีกครั้งสองครั้งเราก็ต้องทิ้งเลย มันก็ ประโยชน์มันก็ คนละแบบนะครับ เดี๋ยวไอ้ชิ้นไหนเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมันจะสุกง่ายแล้วก็เอาตักขึ้นก่อนเลยนะครับ ค่อยๆ ทอดไปเรื่อยให้ สุกทั่วถึงกันทุกชิ้นนะครับ กระทะที่สองนะครับ กรอบเหลืองสวยเพื่อน กลิ่นหอม หิวข้าวแล้วครับ เดี๋ยวมาลองชิมครับ จะกรอบขนาดไหน อืม ได้เยอะเพื่อน กรอบมากครับ รสชาติเค็มกำลังดีครับเดี๋ยวรอให้มันเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำกัน ขาดเลยครับ ทางในสุกกำลังดีครับ เรียบร้อยเพื่อนๆหมูทอดน้ำปลาครับ หนังนี่กรอบมากครับเนื้อนี่แบบนุ่มสุกกำลังดีครับ ความเค็มพอดีเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วง่ายๆครับ ไว้จิ้มกับตัวหมูที่เรา ทอดไว้นะครับ ที่ใส่ไปแล้วก็จะเป็นหัวหัวหอมแล้วก็ผักชีครับ ผักชีอาจจะ ไม่สดเท่าไหร่นะครับเพราะในตู้เหลืออยู่ประมาณนี้ครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ปิดท้ายด้วย ไม่ได้ปิดท้ายดิตามด้วยพริกป่นนะครับ บีบมะนาวไว้สักหนึ่งซีกนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ คลุกเคล้านะครับ มันจะหนืดๆประมาณนี้เวลาไปจิ้มแล้ว แซ่บครับเพื่อน แค่นี้ก็หอมแล้วครับ เติมน้ำปลาอีกนิดหนึ่งครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับพอละ เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำมะเขือเทศอีกสักหนึ่งครกนะครับเอาไปกินกับหมูที่เราทอดกัน ใส่กระเทียมไปแล้วนะครับ แล้วก็พริกตามที่เราชอบครับ นี่พริกแห้งนะครับ โขลกให้พริกกับกระเทียมละเอียดก่อนนะครับ พริกกับกระเทียมละเอียดแล้วผมจะตามด้วย ปลาร้าปลากระดีนะครับ อันนี้แม่ทำให้เองเลยนะครับ อร่อยมาก นัวครับ ต่อด้วยมะนาวนะครับ มะเขือเทศมันจะมีความอมเปรี้ยวอมหวานเยอะนะมะนาวของผมก็จะใช้แค่ ครึ่งลูกพอครับ ต่อไปก็ตามด้วย น้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวเองนะครับ นิดหน่อยนะครับ อืม กลิ่นหอมมากเพื่อน น้ำปลานิดนึงนะครับ เพราะว่าปลาร้าเรามีความเค็มอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยมะเขือเทศวันนี้ เอาไปผ่าครึ่งก่อนนะครับ เวลากินมันก็ได้แบบ เคี้ยวง่ายๆแล้วก็ รสชาติเครื่องที่เราตำไปนะมันก็ได้ซึมเข้าไปในตัวมะเขือเทศด้วย อยากให้เพื่อนๆไม่ได้กินด้วยครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่กินปลาร้าใช้เป็นปูก็ได้นะครับใช้เป็นกะปิก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะเพื่อน รสชาติก็ ปรับเปลี่ยนตามที่เพื่อนๆชอบนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อย ใครชอบ หวานเยอะหน่อยหรือว่าใครไม่ตัดหวาน เดี๋ยวลองชิมรสอีกสักรอบนึงครับ อืม แซ่บสะใจครับ ขอครับความเปรี้ยวความเค็มเอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตำมะเขือเทศใส่ปลาร้าเรานะครับ หอมมากเพื่อน แซ่บสะใจครับ ได้เวลากินข้าวแล้วครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มแจ่วนี่ถ้าเกิดเวลาเพื่อนผสมน้ำปลาไปแล้วเนี่ยคือ ถ้ามันยังแบบยังข้นอยู่เราสามารถใส่ น้ำอุ่นเพิ่มมาได้ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราใส่น้ำปลาเยอะไประวังมันเค็มนะครับ เราก็ค่อยๆชิมเอา วันนี้เรามี ข้าวกล้องด้วยครับ หุงไว้ เมื่อเช้านี้ ส้มตำนี่หอมมากครับ เมนูนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ตำมะเขือเทศลูกเล็กนะครับ แซ่บสะใจครับ นี่ ของดีเลยของดีเราคืออันนี้ครับ ปลาร้าเป็นตอนๆครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิม หมูทอดน้ำปลาเรานะครับ ที่ผมหมักแค่น้ำปลาเฉยแล้วก็ ใส่แป้งกรอบไปนะครับ อันนี้ผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ที่ผมทำเสร็จแล้วเพิ่งมากินนะครับลองดูว่ามันจะยังจะกรอบอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่ต้องจิ้มนะครับ ฟังเสียงเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อ แค่ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยนะครับความเค็มจากน้ำปลาเนี่ยพอดีนะครับ มีความหอมขึ้นมานิดนึง ตามด้วยตำมะเขือเทศแล้วครับ ส่วนเพื่อนๆชอบที่รสชาติที่มันจี๊ดจ๊าดขึ้นก็นะครับ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเลยจ้า ทำง่ายๆแจ่วนี้ครับหรือว่าใครจะเป็นทำเป็นแจ่วขมก็ได้นะครับ หอม ผักชีครับ พริกป่นข้าวคั่วน้ำปลา เติมน้ำเปล่าอินอุ่นๆนะครับอีกนิดนึงนะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วเพื่อน ชอบตำ มะเขือเทศเลย มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ ใส่ปลาร้าไปอีกเพื่อนนัวครับ แล้วพริกแห้งก็จะหอมไปแบบนะครับ หรือที่บ้านใครไม่มีพริกแห้งก็ใช้พริกสดก็ได้นะครับ ทำตามที่ของที่เรามีที่บ้านนะเพื่อนๆ มะเขือเทศมันเปรี้ยวหวานแล้วมาเพิ่มความเผ็ด ความนัวของน้ำปลาร้าไปอีกโอ้โห ลงตัวครับ ก็เป็น เมนูง่ายๆครับที่เราสามารถทำทานเองที่บ้านได้ครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะครับ เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ